ปัจจุบันแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกำลังหายใจรดต้นคอทีมอันดับท็อป 4 อยู่เพียงไม่กี่แต้มครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าโอกาสในการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยังคงเปิดกว้างอยู่เสมอ แต่ถ้าหากพวกเขาก้าวพลาดจนร่วงลงไปอีกเพียงแค่เดือนเดียว การไล่ล่าพื้นที่ยุโรปจะกลายเป็นเพียงการควบคุมความเสียหายทันที ดังนั้นตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ จึงเปรียบเสมือนช่วงเวลาชี้ชะตาของทัพปีศาจแดงอย่างแท้จริงครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเจาะลึก 5 การเซ็นสัญญาที่อาจพลิกโลก สิ่งแรกที่บอร์ดบริหารต้องทำคือการลดภาระค่าจ้างอันมหาศาลครับ ชื่อที่ลอยขึ้นมาอย่างชัดเจนคือคาเซมิโร่และแฮร์รี่แม็กไกวร์ซึ่งทั้งคู่กำลังจะหมดสัญญาในเดือนมิถุนายนปีหน้า นอกจากนี้ยังมีผู้เล่นที่มีสัญญาจำกัดอย่างทอมฮีตัน รวมถึงดาวรุ่งอย่างคอบบี้เมนู ที่ถ้าหากเวลาลงเล่นภายใต้กุนซือใหม่อย่างรูเบนอโมริมยังคงถูกจำกัด การปล่อยยืมตัวระยะสั้นเพื่อไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ก็นับเป็นทางเลือกที่ชาญฉลาดครับ และเมื่อเคลียร์พื้นที่เสร็จแล้ว นี่คือ 5 นักเตะที่จะเข้ามาเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในฤดูกาลนี้ครับ อันดับที่ 5 ยานดิโอมงเด เป็นที่รู้กันดีครับว่าเป้าหมายเบอร์หนึ่งในตำแหน่งปีกของยูไนเต็ดคืออองตวนเซเมนโย แต่ในเมื่อดูเหมือนว่าเขาจะเลือกย้ายไปอยู่กับคู่อริอย่างแมนซิตี้แทน การพลาดเซเมนโยอาจกลายเป็นโชคดีชั้นยอดของยูไนเต็ดก็ได้ครับ เพราะตัวเลือกอย่างยานดิโอมองเดอาจเป็นอาวุธที่ร้ายกาจกว่าเดิม เขาเพิ่งประกาศศักดาให้คนทั้งโลกสั่นสะเทือนด้วยการทำแฮตทริกในบุนเดสลีกา พาไลป์ซิกถล่มแฟรงก์เฟิร์ตไปถึง 6-0 กลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยเป็นอันดับ 2 ในประวัติศาสตร์ที่ทำแฮตทริกได้ ดิโอมงเดคือปีกประเภทที่ยูไนเต็ดโหยหาครับ เขาไม่ต้องการบอลที่สมบูรณ์แบบ ขอแค่มีพื้นที่ว่าง เขาก็พร้อมจะควบตะบึงเข้าไปสร้างความอันตรายด้วยตัวเองทันที ในระบบ 3-4-3 ของอโมริม ดิโอมงเดสามารถยืนสูงเป็นกองหน้าริมเส้นเพื่อดึงแนวรับคู่แข่ง หรือจะหุบเข้ามาเป็นกองหน้าตัวที่ 2 ก็ทำได้ไร้ที่ติครับ ปัญหาเดียวคือราคาที่พุ่งสูงถึง 85-100 ล้านปอนด์ ซึ่งยูไนเต็ดต้องบริหารงบประมาณให้ดีหากต้องการคว้าตัวอัจฉริยะรายนี้มาครอง อันดับที่ 4 แม็กซี่ อาราอูโค จากสปอร์ติ้งลิสบอน ถ้าคุณดูเกมของยูไนเต็ดเพียง 5 นาที คุณจะเห็นจุดอ่อนเดิมๆ คือฝั่งซ้ายที่มักจะตื้อและหมดไอเดียในการเข้าทำครับ ในเกมกับเอเวอร์ตันเราเห็นอโมริมต้องแก้ขัดโดยการส่งดิโอโกดาลอตไปยืนแทนแพทริกดอกู จนเกมรุกฝั่งนั้นแทบหยุดชะงัก แม็กซี่ อาราอูโคคือคำตอบของปัญหานี้ครับ เขาเป็นนักเตะที่เร็ว ตรงไปตรงมา และมีพละกำลังมหาศาลในการวิ่งขึ้นลงตลอดทั้งเกม อาราอูโคเคยทำงานภายใต้อโมริมมาแล้ว ดังนั้นเขาจึงเข้าใจระบบวิงแบ็กตัวรุกอย่างดี แม้สปอร์ติ้งจะตั้งค่าฉีกสัญญาไว้สูงถึง 80 ล้านยูโร แต่ถ้าหากยูไนเต็ดต้องการแก้ปัญหาฝั่งซ้ายให้จบในระยะยาว การลงทุนกับศิษย์เก่าคนนี้ถือว่าคุ้มค่าทุกปอนด์ครับ อันดับที่ 3 เอเลียต แอนเดอร์สันจาก Nottingham Forest ปัญหาใหญ่ที่อโมริมกำลังเจอคือการเปลี่ยนจากรุกเป็นรับในแดนกลางครับ เมื่อเสียบอลพื้นที่หน้ากรอบเขตโทษมักจะว่างเปล่าจนแนวรับต้องทำงานหนักเกินไป เอเลียต แอนเดอร์สันคือมิดฟิลด์ประเภทปิดทองหลังพระที่ยูไนเต็ดต้องการครับ เขาไม่ใช่พวกยืนชี้สั่งการ แต่เป็นพวกที่เข้าปะทะเป็นคนแรก สถิติการเข้าสกัด 44 ครั้ง และการแย่งบอลคืนได้ถึง 142 ครั้งในฤดูกาลนี้ คือเครื่องพิสูจน์ความดุดัน แอนเดอร์สันจะเข้ามาช่วยหยุดเกมโต้กลับและพาทีมออกจากสถานการณ์คับขันได้ดีเยี่ยม แม้ฟอเรสต์จะตั้งค่าตัวไว้สูงลิบ แต่นี่คือการลงทุนเพื่อความมั่นคงในแดนกลางที่ยูไนเต็ดจะมองข้ามไม่ได้ครับ อันดับที่ 2 คอนเนอร์ กาลาเกอร์ ในเกมระดับบิ๊กแมตช์การควบคุมแดนกลางคือสิ่งชี้ขาดผลแพ้ชนะครับ และไม่มีใครจะเหมาะสมไปกว่าคอนเนอร์ กาลาเกอร์อีกแล้วครับ เขาถูกสร้างมาเพื่อทำลายจังหวะคู่แข่ง และช่วยเพรสแดนบนแบบไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย กาลาเกอร์ไม่ต้องใช้เวลาปรับตัวกับพรีเมียร์ลีกแม้แต่วินาทีเดียว แถมล่าสุดเขายังโชว์ฟอร์มโหดทำประตูให้แอตเลติโกมาดริดมาได้อีกด้วย โดยราคาประมาณ 30 ล้านยูโร และการที่เจ้าตัวต้องการโอกาสลงสนามมากขึ้น นี่คือดีลที่สมเหตุสมผลและน่าเชื่อถือที่สุดในตลาดรอบนี้ครับ และอันดับที่ 1 ไอแวนโทนี่ และอันดับสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือการแก้ปัญหาที่แพงที่สุดในโลกครับ นั่นคือการทำประตูครับ ยูไนเต็ดพิจารณาไอแวนโทนี่มานาน และผลงานในซาอุดีอาระเบียที่ซัดไป 41 ประตูจาก 59 นัดกับอันอาลีก็ยืนยันแล้วว่าสัญชาตญาณดาวยิงของเขายังคงคมกริบครับ โทนี่คือคนที่สามารถเปลี่ยนโอกาสครึ่งเครื่องกลางๆ ให้เป็นประตูได้ทันที แม้เงื่อนไขเรื่องภาษีและสัญญากับอันอาลีจะดูซับซ้อน แต่หากยูไนเต็ดต้องการใครสักคนที่ลงสนามแล้วตัดสินเกมได้เลย โทนี่คือตัวเลือกที่พร้อมใช้งานมากที่สุดในโลกตอนนี้ครับ คอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยครับว่าตำแหน่งไหนที่แมนยูไนเต็ดต้องแก้ไขด่วนที่สุดในเดือนมกราคมนี้ และคุณอยากเห็นใครชูเสื้อมากที่สุด ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบ และถ้าชอบบทวิเคราะห์นี้อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจาะลึกเพิ่มเติม ขอบคุณที่รับชมครับ วันนี้ทันเกมลูกหนังต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปบนหน้าจอของคุณ สวัสดีครับ